ที่เขาบอกว่ารักแท้แพ้แดดเนี่ยผมว่า มันเป็นเรื่องจริงนะ แดดคันนี้นี่ใครเห็น ผมว่าใครๆก็จะหลงรักนะครับ เป็นรถ ปั้นขึ้นมาใหม่ สวยมาก ฮะ ห้าหมื่นห้ารวมโอนครับ ห้าหมื่นห้ารวมโอนเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงเป็นราคา ห้าหมื่นห้าพัน มาดูรายละเอียดสำหรับการทำแดดคันนี้กัน เป็นรถปั้นขึ้นมาใหม่ ทั้งคันนะครับ ชุดสีแท้ ชุดสีแท้ทำสีใหม่ ถ้าเป็นงานโครงงานเหล็กงานแฮนด์แผงคอกระบอกโช้คสวิงอาร์มดุมล้ออ่าล้อแม็ก เป็นงาน powder coat ห้าหมื่นห้ารวมโอนรับประกันหลังการขาย ตลอดอายุการใช้งานไหมคงไม่นะครับ แต่ว่าก็หลังจากที่ซื้อไปแล้วมีปัญหาอะไรบริการรับ service ฟรีๆ เพราะว่ามันเป็นรถที่ จัดสภาพขึ้นมาใหม่นะครับใครสนใจ ห้าหมื่นห้าพัน รวมโอนเปลี่ยนชื่อให้ด้วย นะครับใครสนใจนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับย้ำว่า ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ย ถามว่าคุ้มไหมผมมองว่าคุ้มเพราะมันเป็นรถบิ้วขึ้นมาใหม่ทั้งคัน เครื่องทำใหม่ ทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกปืนซีลลูกสูบ เสื้อฝาทุกอย่าง น็อตนะครับแม้กระทั่งโซ่สเตอร์อะไรพวกนี้ก็ ใหม่ทั้งหมดเลย ใครสนใจนะครับเดี๋ยวจะหมุนให้เพราะว่าฝั่งนั้นมันจะมืดนะครับเนี่ยฮะ รถแบบสภาพป้ายแดงเลยทีเดียวบอกย้ำเลยว่าสภาพป้ายแดงจริงๆ เห็นแล้วถูกใจอย่างแน่นอนไม่เหนื่อยไม่ต้องไปเสียเวลาเมื่อยในการทำรถในการเก็บอะไหล่หาอะไหล่ คันนี้จบแน่นอนจบที่เดียว ฟังเสียงอีกรอบหนึ่ง นิ่มๆเลยครับ ชุดสีเป็น ทู เค นะครับ ชุดสีทำสีใหม่ ล้อใหม่ยางใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลย มีอะไหล่ที่มันเป็นอะไหล่บิ้วนี่แค่ไม่กี่รายการเองนอกนั้นนี่เป็นรายการเบิกทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจนะ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับทักได้
ฟ้าใสไรเดอร์
อะไรนะ
เป็นงานซื้อของฟ้าใสไรเดอร์
ใช่เป็นงานจากทางร้านเลยครับสนใจทักได้ครับ สภาพป้ายแดงแน่นอน ทักมานะครับพิกัดหรือว่าอยากจะมาดูรถอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายสามเขตบางแคกรุงเทพมหานคร ทักทายมาได้มาดูรถก่อนก็ได้ถูกใจค่อยซื้อนะครับรับประกันโดยฟ้าใสไรเดอร์นะครับสวัสดีครับ ขี่ให้ดูหน่อยไหม เอามาไปขี่ให้หน่อย ไปขี่ให้หน่อย
เออแต่
อ่านั่นแหละรองเท้านั่นแหละ อ่าเดี๋ยวไม่ดูนะครับตัวขี่เราจะขี่ให้ดูนะครับว่า เดี๋ยวผู้หญิงก็ขี่ได้นะครับ นี่ไปทางนี้ก็ได้ อ่ะตรงนั้นแหละสตาร์ทตรงนั้นแหละ
เนี่ยเหมือนรถทั่วไปใช่ไหม
เหมือนเหมือนปกติเลยเหมือนเหมือนเกียร์ สตาร์ทง่ายรถสตาร์ทง่าย อ่ะไปเลยเร่งหน่อยครับเร่งหน่อย อ่าค่อยๆปล่อยออกไปโอเคสวย แน่นอนจริงๆ เป็นไงขี่นิ่มไหม ขี่ดีไหม
รถรถบิ้วใหม่กับรถซื้อขายตามสภาพนี่เครื่องคนละอย่างใช่ไหม
มันต่างกัน บิ้วใหม่ก็คือ รื้อทำใหม่ทั้งหมดเลย เอาขาตั้งข้างก็ได้ เนี่ยครับอ่ะ ขี่ให้ดูแล้วครับสนใจทักมานะครับแดด ห้าหมื่นห้ารวมโอนเปลี่ยนชื่อนะครับรถบิ้วใหม่ทั้งคันสนใจทักได้ครับสวัสดีครับ
ก็ได้ว่าเครื่องแบบว่า